ส้มเช้งสามช่าทุ่ม4 ล้านคว้าตัวศิลปินตัวท็อปขึ้นคอนเสิร์ตรังสิตเฟสครั้งที่2จัดงาน 3 วันนักร้องไม่ซ้ำขึ้นแท่นผู้จัดงานเทศกาลดนตรีเป็นครั้งแรกสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังส้มเช้งสามช่าโดยงานนี้แค่ค่าตัวศิลปินก็ทุ่มไปกว่า 4 ล้านบาท ที่สำคัญคว้าตัวศิลปินตัวท็อปขึ้นคอนเสิร์ตอาทินนทนนท์เคียร์หนุ่มกะลา บิ๊กแอด โจอี้บอย ลาบานูน และที่สำคัญเลยสามารถคว้าตัวแม่ค้าออนไลน์คนดังอย่างพิมรี่พายมาขึ้นคอนเสิร์ตได้ งานนี้จึงเป็นการการันตีว่าผู้จัดงานเทศกาลดนตรีป้ายแดงคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะ นอกจากนี้ส้มเช้งสามช่ายังได้ชวนคุณพิชัยชูสุวรรณประธานกลุ่ม The Night Thailand มาร่วมโปรเจกต์ด้วยค่ะ สำหรับงานรังสิตเฟสครั้งที่2จัดขึ้นที่รังสิตเฟสคลองหกด้วยเนื้อที่กว่า 50 ไร่ นอกเหนือจากกองทัพศิลปินที่เตรียมมาระเบิดความมันและความสนุกอีกมากมายแล้ว ยังมีทั้งร้านสตรีทฟู้ด โซนถ่ายรูปห้องน้ำมากถึง 60 ห้อง แถมบรรยากาศก็เหมือนยกเขาใหญ่มาไว้ที่นี่ ส่วนธีมงานคือโบฮีเมียนงานมี 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 2-4 ธันวาคมนี้ แต่ซื้อบัตรแค่ใบเดียวราคา 1,200 บาท ก็สามารถเข้ามาชมคอนเสิร์ตได้ทั้ง 3 วัน บอกเลยว่าสายเทศกาลดนตรีห้ามพลาด กดซื้อบัตรได้ที่เว็บไซต์ eventpop.me นะคะ
ค่ะ
อ่ะพี่ส้มค่ะวันนี้ค่ะมาแถลงข่าวว่าเรากำลังจะจัดงาน
ค่ะ
Music Festival
ใช่แล้วค่ะรังสิตเฟสครั้งที่2นะคะตอนนี้คือต้องบอกว่า
ค่ะ
มีนักข่าวเขาบอกว่าหุยพี่ขึ้นแท่นจัดงานเทศกาลดนตรีเลยเหรอพี่เอ้ยพี่ก็บอกหุยขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างงี้
อืม อืม
ดีใจดีใจนะคะก็หนึ่งคือต้องบอกว่าเราเป็นคนปทุมธานีนะเพราะว่ากำลังสร้างบ้านตอนนี้ก็กำลังจะย้ายทะเบียนบ้านมาปทุมแล้ว
ค่ะ อืม
เราก็เลยบอกว่าเอ้ยเรามองว่าทำยังไงจะให้เศรษฐกิจปทุมธานีเนี่ยมันฟื้นฟูขึ้นมาได้อาจจะได้เร็วกว่าเพื่อนๆบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งคือเราอยากทำสองคือเราอยากทำบุญด้วยนะนอกจากจะมอบความสนุกแล้วทุกคนที่มาเที่ยวก็คือเป็นส่วนหนึ่งของรายได้ก็คือเราก็เอาไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้านะคะแล้วก็ไปให้กับ
อืม
บ้านพักคนชรา
อืม
เพื่อไปอยู่เลยฮะ
<laughs>
อ้าวพี่ชัยคะอันนี้แนะนำนะคะพี่ชัย
ครับ
ค่ะ
นะคะเป็นประธานเดอะไนน์ไทยแลนด์นะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แก๊งฮาเล่นะคะแล้วก็เป็นประธานกลุ่มซุปเปอร์คาร์ค่ะพี่ชัยก็เป็นพี่ชายชื่อพี่ชัยชูสุวรรณ
พี่ชิดชัย
พิชิตชัยชูสุวรรณนะคะเป็นพี่ชายที่สนิทกันมาเป็น10
ชูสุวรรณ ครับ
ปีแล้วนะคะพี่ชัยเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ที่พี่ดึงมาร่วมเพราะว่าพี่ชัยเนี่ยคืออยู่แก๊งฮาเล่มอเตอร์ไซค์เนาะบางทีมอเตอร์ไซค์ฮาเล่ไปไหนเนี่ยก็จะมีแบบคนอวยพรตามตูดนะโอ้ยมาโน่นนี่นั่นเนาะก็จะอาจจะมองภาพไม่ดีแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วกลุ่มฮาเล่เนี่ยเป็นกลุ่มของคน
อืม
มีอายุแล้วที่ เกษียณแล้วแต่ว่าที่มาขับรถเนี่ยเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกแล้วก็เพื่อไปทำบุญ
อืม
แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยกลุ่มเราเนี่ยทำบุญกันเยอะมากนะคะไปทั่วแทบทุกสถานที่เลยในประเทศไทยเนี่ยพี่ดึงเข้ามาก็คือมันเป็นการที่กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ได้ร่วมมาทำบุญด้วย
อือหืออ่ะความรู้สึกที่เราได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง กับ Music Festival ค่ะ
ก็ยังมีส่วนร่วมนะครับในการจัดงานในครั้งนี้ เพราะว่า ทำประโยชน์ให้กับสังคมบ้าง เพราะเราอยู่ในจังหวัดปทุมธานี เพราะว่าปทุมธานีเนี่ยมันอยู่ใกล้
กรุงเทพ
กรุงเทพ
ค่ะ
ใกล้กรุงเทพแล้วก็ ไปมาสะดวก ถ้าส่วนใหญ่อย่างที่น้องส้มบอกว่าคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะจัดแต่
ค่ะ เขาใหญ่
ครับ
ไกลเชียงใหม่
ไกลไกลใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มองว่าปทุมธานีมันใกล้
มันอยู่ใกล้ครับ แล้วก็ต่างจังหวัดก็มาเที่ยวง่ายสะดวก
ใช่
แล้วก็กรุงเทพก็ออกมาสะดวก ที่จอดรถสะดวกมากมายนะ
นะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์หรือกลุ่มรถยนต์กลุ่ม วิบากหรืออะไร
ได้หมด
ทั้งหมดนะครับ
ทุกกลุ่มนะคะอีเวนต์ป๊อปค่ะ 1,200 บาทค่ะ
ครับมาเที่ยวกันครับมาเที่ยวกันครับแล้วได้บุญด้วยทำบุญ
ใช่ค่ะช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะช่วยกันฟื้นฟูว่าเอ้ยปทุมธานีเนี่ยเศรษฐกิจเริ่มขยับแล้วนะคะแบบนั้นมองเรามองแบบนี้
อือหือ ทุ่มทุนไปเท่าไหร่คะ
เฉพาะศิลปินนะคะที่มากันครึ่งประเทศเนี่ย3 วันเนี่ยเหยียบ4 ล้าน
โห
อันนี้คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่อยู่ที่ยอดเงินนะแต่ที่เรามองเห็นเนี่ยคือทุกคนเนี่ยศิลปินที่มาเนี่ยคือเหมือนเขาให้ใจเราด้วยเพราะแต่ละคนที่มาเนี่ยคิวเขาแบบแน่นๆทั้งนั้นเรากว่าจะได้แบบคิวเขาอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาแบบเฮ้ยเคลียร์งานนู้นเคลียร์งานนี้เพื่อจะให้เราเพราะว่าหนึ่งเขาก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของรังสิตเฟสอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางกลุ่มบางวงเนี่ยก็คือดิวก็ว่าแต่ปีที่แล้วนะคะว่าขอช่วยหน่อยปีหน้าเราจัดอีกยังไงเราจะจัดช่วงเดือนนี้ล็อกวันให้เราหน่อย
อืม
พอเรารู้ว่าเราจะจัดวันนี้ปุ๊บเราส่งไปว่าโอเคเราจัดวันนี้เขาก็เคลียร์งานให้และที่แบบนี้แหละที่ปลื้มสุดก็คือนี่แหละมีพิมรี่พายมาด้วยแน่เนาะ
อืม อ๋อเห็นเขาบอกว่าเขาไม่รับงานอื่นเลย
ใช่ปกติคือพิมรี่พายเขาไม่รับอยู่แล้วเฉพาะเขาไลฟ์ขายของอะไรได้เขาก็เยอะแยะอยู่แล้วนี่เขาให้เกียรติมางานนี้เพราะว่าหนึ่งมันเป็นงานที่ช่วย
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจปทุมแล้วก็เป็นงานที่เอาไปเงินรายได้ส่วนหนึ่งเอาไปทำบุญด้วยเขาก็มองเห็นตรงนี้ด้วยแล้วเขาคิดว่าเฮ้ยงานมันน่าจะสนุกด้วยเขาก็เลยมา
จริงๆกลัวดราม่าไหมแบบหุยเราเป็นคนมีชื่อเสียงแน่เลยถึงเอาพิมรี่พายมาเล่นคอนเสิร์ตได้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโดยตรงเลยพี่ไม่ได้ดิวกับเขาโดยตรงเลยนะพี่ก็มีกลุ่มเพื่อนที่ว่าดิวศิลปินอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
เราเนี่ยเราอ่ะอยากได้เขาเราก็เลยกลุ่มประชุมกันว่าเฮ้ยพี่ส้มปลื้มเขาเป็นพิเศษก็เลยบอกว่า ช่วยดิวให้หน่อย
อืม
เพราะว่าอนาคตเนี่ยตอนนี้พี่ทำร้านอยู่ร้านหนึ่งกำลังจะเปิดเร็วๆนี้พี่ก็มองกับกลุ่มศิลปินทั้งประเทศไทยเหมือนกันว่าก็จะเชิญชวนทุกคนนั่นแหละนะคอนเสิร์ตเดือนนี้เป็นของใครอาทิตย์นี้เป็นของใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนว่าผูกขากันไว้ประมาณนี้เขาก็โอเคด้วย
อืม ค่ะ
เราก็ขอบคุณปลื้มใจมากเนี่ยเตรียมพวงมาลัยไว้ละ
<laughs> เตรียมพวงมาลัยไว้ทำอะไรคะ
เป็นแม่ยกไง
อ๋อ
เป็นแม่ยกพิมรี่พายไงอ๋อมาเก็บภาพด้วยนะมาเก็บภาพด้วยนะนี่
เออหลานสาวก็มาเนาะ
หลานสาวก็มาใช่แล้วค่ะนี่ซาร่าโซโลล่านะคะหลานสาวนะเพราะบางคนคิดว่าเป็นผู้ชาย
อ่าฮะ
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงเต็มร้อยเลยเอ๊ะเต็มร้อยไหมอะ
<laughs> เห็น ไม่น่าจะร้อยนะแม่
<laughs> ผู้หญิงเกินร้อย
<laughs> ซึ่งแม้กระทั่งหลานสาวเราก็ต้องจ่ายเงิน
จ่ายเงินค่ะเพราะว่ามันรูปแบบบริษัทเนาะเราก็จะอยากจริงๆเราได้ ซาร่ามาเนี่ยในราคาพิเศษนะคะไม่ได้เหมือนกับบริษัทอื่นหรือว่าที่จัดงานอื่นที่ติดต่อไปนะคะพี่ได้ราคาพิเศษค่ะคือแพงกว่าพิเศษกว่าคนอื่นค่ะ
อืม <laughs> โถ่เอ้ยนึกว่าถูกกว่า
การกุศล การกุศล
แพงกว่าแพงกว่า
อ่าฮะ
เราอยากให้
ฝากหน่อยละกันค่ะงานจัดที่ไหนอย่างไรต้องเตรียมตัวแบบไหนบ้าง
บอกก่อนนะคะทีมงานนะคะเราจะจัดเป็นทีมงานเป็น โบฮีเมียนนะคะอยากให้ทุกคนแต่งตัวมาแข่งกันนะแต่งตัวมาแข่งกันแล้วงานเนี่ยจัดอยู่ที่คลอง6รังสิตปทุมธานี
อืม
search เข้าไปในเพจนะคะรังสิตเฟสจะขึ้นเลยนะคะ location สถานที่สวยงามอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันอยากให้ทุกคนมาร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยส้มเอาไปมอบให้กับบ้านพักคนชรานะคะแล้วก็บ้านเด็กกำพร้าเด็กอ่อนนะคะอยากให้ทุกคนแบบร่วมทำบุญกันด้วยและที่สำคัญคือคนไทยที่ผ่านมาเนี่ยโดนพิษโควิดเนี่ยทุกคนแบบโอ้สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะคะมันแย่ไปทุกอย่างเลยฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาเติมความสุขที่นี่ส้มเชื่อได้เลยว่า3วันเนี่ยคุณได้ความสุขไปเต็มๆมาหน่อยจ้ามาหน่อยนะจ้าฝากแล้วจ้า
Ticket ย้ำอีกครั้งครับ
ไปค่ะจองได้นะคะที่ Event Pop กดไปที่ Event Pop ค่ะ 1,200 บาทเที่ยวกัน3วัน2 3 4 ธันวาคมนี้มานะจ๊ะมาเจอกันจ้า
2 3 4นี่ศิลปินไม่ซ้ำด้วยนะ
ไม่ซ้ำเลยค่ะศิลปินนี้นะคะแบ่งไปเลยนะคะทางที่ดีนะคะขอให้มา3วันคุณจะได้เห็นศิลปินครึ่งประเทศที่นี่หมดเลย
แล้วพี่ส้มอยู่ตรงกลางนี่คือ
พี่ตรงกลางนี้พี่
ขึ้นด้วยไหม
เป็นคนรับตังค์แล้วไปจ่ายเขา
อ๋อไม่ได้ขึ้นเนาะไม่ได้ขึ้นเนาะ
<laughs> ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น
อ่ะพี่ชัยฝากอะไรหน่อยไหมคะ
ครับก็ เชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้อง ประชาชนนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะฮะ
เอากลุ่มฮาเล่พี่มาด้วย
เพื่อทำบุญด้วยกัน อ๋อฮาเล่มาอยู่แล้ว
โอเค
นะครับกลุ่มฮาเล่ก็ฮาเล่กลุ่มต่างๆเชิญชวนนะครับเพื่องานพวกเรากันเอง
ค่ะ
งานพี่น้องเรา
ซุปเปอร์คาร์ด้วยนะคะ
นะครับ ซุปเปอร์คาร์ก็ชวน
ได้ค่ะแล้วเชิญเลย
ครับในกลุ่มของ LMFP ครับ
ได้ค่ะ
โอเค
เชิญชวนเลยนะคะทุกคนเลยนะคะมาเจอกันค่ะงานนี้โคตรมันไม่ต้องห่วงเลย
อ่ะอัปเดตพี่ส้มนิดนึงลูกสาว
ค่ะ ค่ะ
โป๊ไปไหมแม่
อันไหนอะ
ที่เห็น เว้าอย่างนี้เลยอ่ะตรงริมสระริมทะเลอ่ะ
เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อ5 วันที่แล้ว
อ๋อไปถ่ายที่เกาะล้านมา
เออ
โป๊เหรอพี่ว่ายังได้อยู่นะ
ว้ายแม่
เอานี้เลยไหม
อ๋อใช่
เฮ้ยของจริงของแท้โชว์ไปเถอะโอ้ย
คือเรา
ไม่ใช่ซิลิโคน
ไม่คือเรารู้สึกว่า
พี่ก็ตอนที่เขาจะลงเขาส่งมาให้พี่แม่สวยไหม
อืม
เขาถามว่าแม่สวยไหมแม่บอกเออโอเคสวยหุ่นดีอุ้ยพี่ก็แหวกพี่หยกแล้วตรงเนี้ย แม่ มันเป็นของแท้นะ โอเคจบลงเลย
โอ้
ไม่หวง
เป็นคุณแม่ใจกว้างมากเลยอะ
ไม่ได้หวง
มันเป็นภาพมันไม่ใช่ของจริงมันไม่เห็นของจริง
แต่มันอีกนิดนึงคือหัวนมแล้วนะแม่
ไม่นะคะหัวนมอยู่ข้างบนไอ้ที่ข้างล่างนี่ไม่ใช่
อ๋อคือ
ไม่หรอกไม่ใช่หรอกมันเป็นลายมันเป็น curve ของ curve นมอยู่แล้วใช่ค่ะ
ศิลปะศิลปะ
อือฮึ
เขา24แล้วเนาะแล้วพี่ก็เห็นว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามอยู่แล้วอะมันเป็นของสวยงามอะเราต้องมองว่า ทุกอย่างมันเป็นดาบสองคมมันมีสองด้านอยู่แล้วถ้าเรามองในแง่บวกมันก็เป็นอะไรที่สวยงาม
อือฮึ
ของเขาดีของเขาโชว์ดูกันไปเถอะมันโชว์ได้ มันสวยก็ดูกันไปเล็กๆน้อยๆไม่ใช่แบบโอ้ยมันโป๊จะแบบเกินไปอะไรเงี้ยพี่ว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
อือฮึจริงๆเขา
พี่ก็อยากโชว์แบบนั้นเหมือนกันนะ
<laughs> จริงๆเขาขออนุญาตเราก่อนแล้ว
ใช่ค่ะส่งรูปมา
อ๋อ
ในไลน์ว่าแม่สวยไหมส่งมา 3-4 รูปเนี่ยอันนี้หนูจะลงพี่ก็เลยแหวกนี่ที่บอกนั่นแหละแหวกว่าหยกตรงเนี้ยแม่ก็ถามว่าไม่เป็นไรนะเขาก็ใส่กันแบบนี้เยอะแยะพี่ก็เห็นว่าคนอื่นก็ใส่เยอะแยะแล้วก็หนู24จะ25แล้วนะพี่ก็บอกโอืเคไปน่าจะโค้งสุดท้ายที่จะโชว์
อ ม
อ๋อ
เออ
ขำขำ
ก็คือตามใจลูก
คือพี่มองว่า ไม่ได้เสียหายตรงไหนเนาะแล้วก็เขา ไม่เคยทำอะไรให้พี่เสียใจ
อืม
ถ้าบอกว่าไม่ได้พี่หยกมันโป๊ไปแม่ว่าไม่ดีพี่ว่ามันก็จะเฟลอะพี่ความรู้สึกนะ
อือฮึ
ฉะนั้นมุมมองที่พี่มองเข้าไปมันก็เป็นภาพภาพหนึ่ง ที่สวยงามของผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าสวยนมสวยแค่นั้นเองเพราะอย่างน้อยมันก็ไม่อล่างชางมันก็ยังมี
อือฮึ อือฮึ
curve มีผ้าปิดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามองแบบมันเป็นศิลปะมันก็เป็นศิลปะ
เอาจริงๆ
มองว่าสวย
ก
อาจจะมีแบบอุ้ยคุณว่าโป๊ไหมก็คือ คุณกับเรา คนละคนกัน
อืม
คุณไม่ใช่แม่เด็กแต่เราเป็นแม่เด็กเรารู้ว่าลูกเราเป็นยังไง
อืม อือๆ
ฉะนั้นน่ะเขาขายความสวยของเขาเขาชอบแบบนี้ อะไรที่มันไม่ได้ทำให้เราเสียใจไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าอับอายพี่ว่าทำไปเถอะลูก
กับคอมเมนต์เออพวกคอมเมนต์
กลัว
พี่พวกคอมเมนต์นี่เนาะพี่ก็แบบอย่างที่ข่าวที่เรื่องอาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ย
หื่นกามเออ
พี่ก็ตามข่าวอยู่นะตามอยู่นะแต่เนี้ยคือด้วยไอ้พวกนี้เนี่ยมันไอ้พวกเก่งไม่จริงนะ
อา
อืม
พวกนี้คือซุกอยู่ใต้ผ้าถุงเก่งจริงเอาตัวตนมาสิจ้ามาเม้นเนี่ยมากล้าด่าเนี่ยกล้าว่ากล้าเม้นเนี่ยเอาตัวตนที่แท้จริงมาจะได้คุยกันจริงๆก็คือไม่จะมันไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่ของจริงไงก็คือพวกนี้ก็คือหลบอยู่ใต้กระโปรงแล้วก็มาเม้นมีความสุขกับการเม้นก็ถ้าเราไปอะไรมากก็เหมือนไปให้ค่าเขาก็มองผ่านๆดีกว่า
เอาจริงๆการลงรูปแบบว่า เขาเรียกว่าว่าวิวจนเกินพอดีเนี่ยมันอาจจะทำให้พว
เออเขาหาเออพวกเนี้ย
กนั้นนะเข้าหาเราเยอะขึ้นกลัวไหมอะแม่
ไม่นะก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะก็ยังไม่มีใครเข้าหานะ
อืมยังไม่มีอะไรมาแปลกๆมาส่งของลงของลับใดๆไม่มี
ใช่ ไม่ ไม่มียังไม่มียังไม่มีตอนนี้ยังไม่มีนะคะพูดช่องทางเดี๋ยวมันมาแล้ว <laughs> เปิดช่องมาแล้ว
เออ
ไม่มีเพราะว่าหนึ่งมันอยู่ที่ตัวตนของคนคนนั้นด้วยนะบางคนมองไปโอ้ยคุณดูเหมือนง่ายง่าย
อือหือ
ก็ไม่ได้ง่ายบางคนดูเหมือนไม่ง่ายแต่โคตรง่ายอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมืทุกอย่างมันเป็นสองด้านมันมีสองมุมทั้งนั้นเลยฉะนั้นเรามองไปในแง่บวกแล้วกันลูกมัน20กว่าแล้วเนาะมันยังไม่มีผัวแล้วไม่มีแฟนมันโชว์ก็โชว์ไปเถอะเดี๋ยววันหนึ่งมันแต่งงานมันมีผัวผัวไม่ให้โชว์ก็อดโชว์แล้วทีนี้
อ ม อืม
มันก็คนละมุมมอง
คลิปนี้ออกไปกลัวดราม่าว่าเราเลี้ยงลูก spoil เกินไปไหมคะแม่
ลูกคุณลูกฉันเชื่อได้เลยว่าลูกเนี่ยขึ้นชื่อว่าลูกกับแม่ทุกคนรักหมด
อืม
เนาะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแม่ที่รักลูกแล้วก็ดูว่าอะไรที่มันอย่างที่บอกอ่ะเขาไม่ได้ทำให้เราเสียใจ
อืม
กับไอ้แบบนี้พี่ว่ามันเล็กน้อยสำหรับพี่
เดี๋ยวพี่ส้มจะเปิดรับสมัครลูกเขยไม่ใช่หรอ
เปิดรับลูกเขยเหรอ
เออสเปคที่บอกอะ
จริงๆแล้วเคยคุยกับหยกนะอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบจะพูดยังไงดีอะ เขาเหมือนเขาสนุกกับตรงนี้เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องมีแฟนหรือไม่มีแฟนมีคนที่แบบคุยได้เขาก็คุยล่าสุดเนี่ยล่าสุดที่ผ่านมาคืออกหักใช่ไหมอกหัก ช่วง 2-3 วันผ่านมาพี่รู้สึกว่าเอ้ยมันหน้ามันสดชื่นมากเลยอะไรคะทำไมรู้สึกว่าคุณแบบ alert มากเลย
อ่า
เขาพิมพ์มาบอกว่า ตอนนี้เริ่มคุยกันใหม่ กับคนเก่า
คนเดิม อ๋อ
อ๋อ
อ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า
เริ่มต้นตอนนี้กำลังเริ่มต้นใหม่แล้วก็วงเล็บคนเก่า
<chuckles> เป็นแม่นี่ต้องเข้าใจทันเขาไหมว่าเอ้ยมันจะสรุปมันยังไง
พี่ปล่อยอยู่แล้วพี่ดูอยู่ห่างๆแบบห่วงๆอยู่แล้วพี่เห็นทุกอย่างทุกวันของเขาว่าเป็นยังไงพี่โทรเช็คพี่โทรคุยกันทุกวัน
ค่ะ
ว่าเขาทำอะไรเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะดูแล้วไม่ได้อะไรก็หนึ่งคนเก่าก็คือเป็นผู้หญิงคุยกันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถึงจะเป็นผู้ชายพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถูกไหมถ้าคนที่มันจะเป็นเนื้อคู่กันคนมันจะเป็นแฟนกันน่ะ
อืม
มันก็หนีกันไม่พ้นหรอกถูกไหมล่ะ
ค่ะ
อืม
วันหนึ่งก็ต้องได้กันวันหนึ่งก็ต้องมีก็ต้องสืบเชื้อสายสืบวงตระกูลกันไป
อืม
ก็ภาวนาอยู่นะตอนนี้พี่กำลังยัดเยียดยัดยูไปไอ้ตัวเล็กที่ไปอังกฤษเดี๋ยวต้นเดือนหน้าไปอังกฤษ ไอ้ตัวโตเนี่ยหยกพี่ก็ ไล่ส่งอยู่นะพี่ก็เตะตูดอยู่นะ
อืม
อยากให้ไปอยากให้ไปแล้วก็พี่หวงนะแต่บอกว่าให้ขากลับเอาหลานมาฝากแม่สักคนแม่ก็ชอบนะ
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
เนาะใช่แม่ขอตาฟ้าๆนะ
ธรรมชาติ
เออ
แต่ว่าเอาผมดำนะแม่ไม่ชอบผมทอง
เออ เออ
เออ
บอกเอ้านี่ตกลงยังไงแม่ผม คือถ้ามันพลาดไปแล้วอะ
อืม
จะไปเรียกร้องเอากลับคืนมาไม่ได้ฉะนั้นอะ ถ้าคุณจะพลาดหรือยังไงแต่ก็เอาตามที่แม่ request แล้วกันนะโอเค
ก็แสดงว่าพี่ส้มพ่อไม่ติดถ้าน้องท้อง
ขอตาฟ้า
<chuckles> สมมติ
เฮ้ยเดี๋ยวนี
ท้องก่อนแต่งหรือใด
้มันพี่ว่าโลกมันเปิดเยอะอยู่ก่อนแต่ง
เออ อ่าอันนี้เข้าใจ
เมื่อก่อนพี่เนี่ยเถียงตาตั้งเลยวันหนึ่งอ่ะคุณน่ะเลี้ยงลูกจนโตเป็นสาวคุณก็จะเข้าใจลูกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
ค่ะ
ถูกไหม พี่แม้กระทั่งเนี่ยคุยกับพี่ชัย พี่ชัยพูดเลยนะพี่ว่าเรื่องปกตินะที่มาอยู่ก่อนแต่ง
ๆ
อืม
เฮ้ย
อืม
พี่ชัยเรื่องปกติแล้วก็ อ่ะทุกวันนี้ลูกสาวก็อยู่ก่อนแต่งถูกไหม และ
ลูกชายก็เหมือนกัน
ลูกชายก็อยู่ก่อนแต่งแล้วสรุปมาสองคนสองคู่เนี่ยโอ้โหตอนนี้ธุรกิจคือเข้ามาศึกษาดูใจกันแล้วร่วมกันทำธุรกิจปังตอนนี้เขาไม่ใช่100 ล้านนะเป็นพันล้าน
อือหือ
พี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยเอาละเอาเลยเว้ยลูกกูเอาไว้อยู่ก่อนแต่งเว้ยเผื่อจะได้ธุรกิจพันล้านเว้ย <laughs> มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอันไหนที่เป็นความสุขของลูกที่มันไม่ได้อะไรมากมายไม่ทำให้เราเสียใจก็ต้องส่งเสริมได้ก็ส่งเสริมไป
ค่ะโอเค
โอเค
โอเค